วิกฤตต่อจากโควิด-19 ที่จะเป็นบวกต่อราคาทองคำนักลงทุนหลายท่านเห็นแล้วว่าการแพร่ระบาดของโควิด-19 เนี่ยมีการระบาดในโลกนี้ก็ติดเชื้อไปมากกว่า 1,500,000 คนนะครับณวันที่ 9 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2563 ต้องบอกว่าเกือบ1ไตรมาสและที่เกิดการระบาดโอ้โหการระบาดนี่ทำให้แต่ละประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากกันพอสมควร หากเรามองเนื้อในกันจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าการระบาดเนี่ยมีไล่ตั้งแต่ทางจีนเป็นศูนย์กลางนะครับต่อมาเนี่ยหมดจากจีนไปอิตาลีจากอิตาลีไปสหรัฐ แต่ทำไมจีนคุมอยู่อิตาลีกับสหรัฐคุมไม่อยู่เพราะอะไรครับจริงๆเรามองว่าการระบาดโควิด -19 เนี่ยมันไม่มีอะไรมากเลย มันขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้นำแล้วความพร้อมของประเทศนะครับหากผู้นำเนี่ยห่วงเศรษฐกิจมากกว่าสุขภาพของประชาชนเราจะเห็นภาพคล้ายๆกับสหรัฐ ก็คือเราจะเห็นการรับมือนะครับกับวิกฤตของ การระบาดของโควิดเนี่ยแบบทางยุโรปกับสหรัฐ ก็คือ เราเนี่ยไม่ได้โบยเฉพาะ คนที่เป็นผู้นำนะเราโบยผู้ตามด้วยเพราะว่าถ้าผู้นำสั่งอะไรแล้วเนี่ยผู้ตามไม่ทำตามเนี่ย มันก็จะไม่ได้ผลสำลิดนะครับที่ดีพอที่จะทำให้ ความสำเร็จมันเกิด ถ้ายกตัวอย่างจีน มีการสั่งปิดเมือง สิ่งที่ตามมาคือประชาชนยอมทำตาม เห็นไหมครับณปัจจุบันจีน เกือบจะคุมโควิดได้หมดทุกอย่างแล้วตอนนี้ตัวเลข การแพร่ระบาดในจีนเนี่ยมันมาจากการที่ นักศึกษาจีนหรือคนนอกประเทศจีนที่เป็นเชื้อชาติจีนนะกลับมาจากต่างประเทศเข้าสู่จีนอันนี้จะมีการระบาดเป็นแบบในที่ว่า มาจากข้างนอก นะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่อยากสื่อว่าจริงๆแล้วว่ามันอยู่ที่วิธีการรับมือกับคนทำตาม อันนี้คืออย่างแรกนะโอ้โหนอกเรื่องไปไกลเลยนะครับว่าวิกฤตต่อจากโควิดคืออะไรนะครับ จริงๆเรามองว่าวิกฤตต่อจากโควิดเนี่ยคือหนี้เอาทำไมเป็นเรื่องหนี้ล่ะก็สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยทุกประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นของไทยเองเนี่ยก็มีการออกพันธบัตรให้ซื้อพันธบัตรทำหนี้ให้มากขึ้นนู่นนี่นั่นอเมริกาก็เช่นเดียวกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายธนาคารต่างๆทุกประเทศเนี่ยก็เรียนเศรษฐศาสตร์มาเกือบทั้งหมดโดยเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาก็มีนโยบายการเงินแบบ4แบบ 1เป็นมาตรการดอกเบี้ยก็คือใช้ดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยลงอยากให้เงินเฟ้อในระบบ เศรษฐกิจมากขึ้นก็ลดดอกเบี้ยซะ ทำให้เงินคนเนี่ยมีการเอาเงินออมออกมาใช้มากขึ้นนะครับดอกเบี้ยถูกการกู้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เห็นภาพกันอย่างที่2ซื้อหรือขายพันธบัตรรัฐบาลเอ้ามันเกี่ยวยังไงล่ะ นะครับก็คือว่าถ้าหากว่า ธนาคารกลางเนี่ยมองว่าปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยเยอะเกินไปเขาก็จะมีการเปิดนะครับขายพันธบัตรรัฐบาลเพื่อดึงเงินของประชาชนที่จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยกลับเข้าไป นะครับทำให้เขาซับเงินที่อยู่ในระบบเนี่ยให้ลดลงนั่นเอง หรือถ้าเขาอยากให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจมากขึ้นเขาก็ซื้อพันธบัตรรัฐบาลกลับมาแล้วก็คนที่ถืออยู่เนี่ยก็จะได้เงินกลับไป มันเป็นสภาพนี้นะครับการทำให้เงินเฟ้อเงินฝืดมันมีวิธีหลายๆแบบส่วนอย่างที่3คือการใช้อัตราเงินสำรองของธนาคารพาณิชย์เช่นยังไงบ้างในปัจจุบันหรือในสหรัฐดีกว่ายกตัวอย่างในสหรัฐปกติสหรัฐเนี่ยจะมีการใช้อัตราเงินสำรองของธนาคารเนี่ยหรือที่เรียกกันว่า RRR อยู่ไอ้ RRR ตัวนี้มันมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าหาก แบงก์ชาติเนี่ยเป็นคนกำหนดตัวนี้เอาไว้ว่าถ้าคุณมีเงินฝากเข้ามา100นึงเนี่ยคุณต้องสำรองจ่ายเนี่ยราวๆ30 บาทนะก็คือ 30% อันนี้เนี่ยจะทำให้สภาพคล่องของธนาคารพาณิชย์เวลาคนมาถอนเนี่ยมีสภาพคล่องที่ยังสามารถปล่อยถอนให้ถอนได้ ถ้าเกิดถอนไม่ได้เมื่อไหร่เนี่ยแน่นอนว่าเห็นการล้มของธนาคารแน่ ตัว RRR ที่เราพูดว่าเงินสำรองเนี่ยมันมีผลต่อการทำให้เงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากนะเพราะถ้าเกิดว่าธนาคารกลางเนี่ยใช้อัตราเงินสำรองบอกว่าแบงก์พาณิชย์คุณสามารถลดอัตราเงินสำรองเหลือ 10% ได้นะจากเดิม30อย่างเงี้ย เขาก็สามารถปล่อยกู้ได้อีก 20% อันนี้แหละก็จะเห็นสภาพคล่อง หรือถ้าเกิดเขาไม่อยากให้ปล่อยกู้เขาก็เพิ่มอัตราเงินสำรองขึ้นมา ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ส่วนอย่างสุดท้ายอันนี้เป็นของใหม่ที่เป็นมาตรการเข้ามาเนี่ยใน การผ่อนคลายเชิงปริมาณหลายคนคงได้ยินแหละ ในปี 2008 เนี่ยธนาคารกลางสหรัฐเป็นคนคิดค้นตัวนี้ขึ้นมาก็คือโดยคุณเบนเบอร์นันเก้นี่แหละที่เราคุ้นหลักๆเลยคือ QE ครับมันคือ QE ถ้าเราเห็นสภาพตอนนี้ถ้าใครใช้บ้างนะครับก็จะมีทางสหรัฐใช้ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่0ถึง 0.25 ส่วน QE เนี่ยไม่จำกัด ต่อมาเนี่ยจะเป็น EU ใช้ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยอยู่ที่ 0% นะครับแล้วก็ QE เนี่ยอยู่ที่ 8.7 แสนล้านยูโรส่วนอังกฤษหรือที่คนเรียกสหราชอาณาจักรเนี่ย ใช้ดอกเบี้ยเนี่ย 0.1% แล้วก็ QE เนี่ยอยู่ที่ 6.45 แสนล้านปอนด์ญี่ปุ่นนะครับดอกเบี้ยนโยบายติดลบที่ 0.1% QE 12 ล้านล้านเยน ส่วนจีน มีการลดดอกเบี้ย RRR ลงนะครับสู่ระดับลดลงไปอีกนะครับลงมาจากเดิมเนี่ย 0.5 ถึง 1% สิ่งที่ท่านเห็นก็คือตอนนี้เขาพยายามที่จะให้คนเนี่ยกู้เพื่อที่ไปทำธุรกิจไปทำให้เงินในระบบมันโฟมากขึ้นเพราะว่าการระบาดของโควิดเนี่ยทำให้คนไม่ใช้เงิน เขาก็พยายามให้ใช้เงินแต่สิ่งที่ตามมาที่เขาก็รู้แหละว่าคืออะไรที่ตามมาก็คือว่าการกู้เนี่ยมันตามมาด้วยความเสี่ยงอย่าง NPL ที่เข้ามาณปัจจุบันเนี่ย ต้องบอกว่าปริมาณหนี้ทั้งโลกนะมีมูลค่ามากกว่า GDP ของโลกไปเรียบร้อยแล้วอย่างในกราฟนะครับที่จะเห็นก็คือว่าปริมาณหนี้พุ่งไปราวๆอยู่ที่ประมาณ350ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐส่วน GDP เองเนี่ย ยังอยู่ที่ ไม่เท่าไหร่เองส่วน GDP เองเนี่ยมันก็ อยู่ที่แถวประมาณสัก325ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเองโอ้โหก็แบบไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้นมันก็น่าเป็นห่วงในสิ่งที่เราเห็นภาพต่อมาเรามองถึง NPL ใช่ไหมที่มันเกิดขึ้นคำถามคือ NPL มันเกิดได้ยังไง หนึ่งเลยมันจะเกิดจากหนึ่งก็คือถ้าท่านกู้ไปแล้วเนี่ยแล้วท่านผิดนัดชำระหนี้เนี่ยไม่ชำระเงินเกิน3เดือนเนี่ยอันนี้จะเป็น NPL ซึ่งถ้าเกิดว่าโควิดอยู่นานกับอยู่โควิด -19 เนี่ยอยู่กับเรานานๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเกิด NPL แล้วการเกิด NPL เนี่ยมันกระทบต่ออะไรได้บ้างหนึ่งคือดอกเบี้ยจากที่เราเคยจ่าย 1% มันจะพุ่งขึ้นไปครับเพราะว่ามันเป็นการที่ใช้ดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้พอเกิด NPL สิ่งที่ตามมาคือกว่าจะทำให้มันเป็นหนี้ดีได้เนี่ยใช้เวลานานมากนะครับมันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้เราต้องโฟกัสมากๆพอถ้าเกิดเราใช้เวลานานกว่าจะกู้อีกรอบเนี่ยแน่นอนว่าเงินหรือเศรษฐกิจทุกวันนี้มันโตจากหนี้ที่กู้มาฉะนั้นเราจะไม่เห็นเศรษฐกิจเนี่ยมันขยายตัวได้อีกสักพักใหญ่ๆคำถามคือทุกประเทศมีหนี้ NPL หมดแล้วเราควรจะจับตา NPL ของประเทศไหนหรือหนี้ของประเทศไหนเราก็เลยมองว่าหนี้ของเบอร์หนึ่งที่เป็นธุรกิจ ประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกคือใครก่อนปรากฏว่าก็เป็นสหรัฐที่เรารู้กันแหละว่าเป็นสหรัฐที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลก แน่นอนว่าหนี้ของเขาเนี่ยน่าจะสร้างความเสียหายได้มากที่สุดด้วย คำถามคือตอนนี้เนี่ยเขามีหนี้อยู่ที่ตรงไหนบ้างแล้วมูลค่าเท่าไหร่อันนี้จะเป็นตารางที่ท่านจะเห็นก็คือหนี้สหรัฐเองเนี่ยต้องบอกว่าเรามี2 period ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นที่ต้นปี 2551 หรือถ้าเป็นคริสตศักราชเนี่ยก็อยู่ที่ 2008 จะเป็นหนี้ก่อนตัวเลขก่อนเกิดวิกฤตนะครับซับไทม์หรือแฮมเบอร์เกอร์ที่ท่านรู้จักกันนั่นแหละ แล้วก็อีก period นึงที่เป็นตัวปัจจุบันนะครับนั่นคือสิ้นปี 2562 หรือ ปี 2019 ตามคริสตศักราชเราก็จะเห็นภาพ โดยหนี้ที่เราเอามาเนี่ยมีทั้งหมด 6 ตัว ตัวแรก นะครับ เป็นหนี้ต่อ GDP ทางสหรัฐ ต้องบอกว่าหนี้ต่อ GDP เนี่ย ตอนนี้เนี่ยช่วงเกิดวิกฤตซับไพรม์หรือแฮมเบอร์เกอร์ที่รู้จักกันเนี่ย หนี้ต่อ GDP อยู่ที่ 64% แล้วมูลค่ามันคือเท่าไหร่ มันคือ 9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และในปัจจุบันเนี่ยก็คือสิ้นปี 62 เนี่ย หนี้ต่อ GDP เนี่ยมันพุ่งขึ้นมาสู่ระดับที่ 106.106% นะครับ โดยมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ 23 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ท่านนับ มูลค่าเนี่ยในการเพิ่มขึ้นมาของหนี้ต่อ GDP เนี่ยมันเพิ่มถึง 143% โอ้อันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะเพราะหนี้เยอะมากอย่างเงี้ยถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ย ถ้าหนี้ต่อ GDP เยอะขนาดเนี้ยค่าเงินมันจะอ่อนมากๆ แต่ปรากฏว่าเป็นประเทศผู้นำที่มีคนต้องการเงินดอลลาร์อยู่ทุกวันเนี่ยมันทำให้เงินดอลลาร์ไม่ได้อ่อนอย่างที่เราเห็นกัน ถ้าบ้านเราเป็นอย่างเงี้ยแน่นอนว่าแย่แน่นอนค่าเงินบาทจะไปอยู่แถวเรา50 บาทต่อดอลลาร์หรือ 60 บาทต่อดอลลาร์ก็เป็นไปได้ เพราะว่าหนี้มันเยอะมาก แล้วมาดูอีกตัวนึงหนี้สาธารณะนะครับก็อยู่ที่มัน 9 ล้านล้านในปี 2551 ส่วนปัจจุบันนะครับสิ้นปี 2561 ก็อยู่ที่ 23 ล้านล้านหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยสู่ระดับ 156% โอ้โหก็เยอะนะ ส่วนที่ 3 พวกตราสารหนี้ทั้งหมดแล้วก็สินเชื่อเนี่ย ทั้งหมดของทางสหรัฐเลยเนี่ยก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยอยู่ที่ 53 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐณสิ้นปี 62 อยู่ที่ 75 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ บวกเพิ่มขึ้นมาเนี่ย 42% ส่วนหนี้ภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้นะครับที่เราเห็นหลักๆเนี่ย ก็ก่อนเกิดวิกฤตนะครับอยู่ที่ 3.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ จบสิ้นปี 62 6.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกือบ 100% นะครับก็คือ 97% นั่นเอง อันรองสุดท้ายนะครับ หนี้ที่ตราสารหนี้ที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยถืออยู่ก็คือหนี้ที่เขารับซื้อเข้าไปนี่แหละก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยอยู่ที่ 7.4 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันก็คือสิ้นปี 62 เนี่ยเขามีการซื้อตราสารหนี้เพิ่มขึ้นไปเนี่ยไปอยู่ที่ระดับ 2.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นมาเนี่ย 251% โอ้โหเยอะเยอะจริงเยอะจังนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ปรากฏว่าก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยมันอยู่ที่ 14 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐณปัจจุบันเนี่ยเพิ่มตอนสิ้นปี 62 นะเพิ่มไป 16 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มมา 13% สิ่งที่เราต้องจับตามองคือหนี้ต่อ GDP ครับมูลค่ามันเยอะมากนะมูลค่ามันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย13 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนี่ยังไม่นับรวมที่สหรัฐใช้มาตรการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อ สู้กับโควิด -19 อีก2ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะ หลังจบโควิดเนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะเห็น หนี้ต่อ GDP เนี่ยขึ้นไปประมาณ 160 ถึง 70 ต่อ GDP หรือถ้าเกิดเป็นมูลค่าเนี่ยก็น่าจะเกิน 25 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อันเนี้ยสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนแน่นอนหนี้ที่เยอะมากขึ้นเนี่ยมันจะใช้ได้ยังไง เพราะว่า GDP สหรัฐเองเนี่ยณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 21 ล้านเอง คือรายได้ไม่พอรายจ่ายอารมณ์นี้เลยครับ มันก็น่ากังวล มีโอกาสที่หลังจบโควิดเนี่ยนักลงทุนบางส่วนอาจจะลดการถือครองดอลลาร์ก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง อันนี้แหละจะเป็นปัจจัยบวกที่1ที่เป็นของทองคำเราก็จะเป็นปัจจัยที่อาจจะเข้าไปลบกับตลาดหุ้นได้หนี้ที่2ที่ต้องจับตาคือหนี้ภาคเอกชนทำไมถึงต้องจับตาหนี้ภาคเอกชนล่ะ เพราะว่าดาวโจนส์ของทางสหรัฐเองเนี่ยพึ่งภาคเอกชนค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นหุ้น30ตัวใหญ่ที่อยู่ในดาวโจนส์นะสิ่งที่ตามมาคือถ้าหุ้นกู้ หรือตราสารหนี้ที่ของภาคเอกชนเนี่ยไม่มีเงินจ่ายให้กับนักลงทุนที่มาซื้อหุ้นกู้สิ่งที่เกิดขึ้นคือการผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้บริษัทนั้นจะขาดความน่าเชื่อถือเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายสิ่งที่ตามมาคือการเทขายหุ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลหุ้นเนี่ยจะอาจจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยก็ได้อย่างที่เราเห็นก็เป็นประเด็นที่น่ากลัวมากๆนะครับสำหรับภาคเอกชนถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเงินจ่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้แน่นอนว่าพอเกิดวิกฤตอย่างเงี้ยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันชะลอตัวอยู่แล้ว แล้วพอถ้าบริษัทเอกชนล้มอีกเนี่ยโอ้โหชะลอหนักกว่าแน่นอน อันที่3เป็นหนี้ต้องจับตาอันนี้หนี้ยังน้อยอยู่แต่ว่าในอนาคตอาจจะเยอะก็ได้เพราะว่าคือหนี้ครัวเรือนของทางสหรัฐการเกิดวิกฤตมันทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีการกระตุ้นมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยหรือ 0% กระตุ้นการกู้แน่นอนว่าสถาบันหนึ่งที่สำคัญของทางสหรัฐที่ให้ในการที่ต้องเป็นตัวไดเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยคือภาคครัวเรือนนี่แหละเราอาจจะเห็นการกู้ยืมที่มากขึ้นของภาคครัวเรือน ตอนนี้ก็จริงแหละที่มันเพิ่มจากเมื่อก่อนเกิดวิกฤตเนี่ย 13% แต่หลังจากจบโควิดอาจจะขึ้นไปมากกว่านี้ ซึ่งหลังจบโควิดผมมองว่าธุรกิจบางส่วนน่าจะตายแล้วหนี้ที่เขากู้มาของภาคครัวเรือนอาจจะเป็น NPL มากๆซึ่งอันตรายสุดๆนะครับอันนี้สรุปทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมาเนี่ยว่าวิกฤตต่อจากโควิดเนี่ยคือเป็นเรื่องหนี้ แล้วหากหนี้ในสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นเป็นความเสี่ยงที่จะเห็นเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยขยายตัวลดลงหรือหดตัวและการที่เศรษฐกิจสหรัฐไม่สดใสเนี่ยมันมี ความเสี่ยงที่นักลงทุนทั่วไปเนี่ยจะลดการถือครองดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำ เรากำลังพูดว่าถ้าหากเห็นหนี้สหรัฐเยอะๆเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำขึ้นนั่นเองแต่ถ้าถามว่าขึ้นปีนี้มองทองเท่าไหร่ปีนี้มองทองว่ามีโอกาสเห็น 1,700 ถึง 1,700 นะครับแล้วก็ 1,750 เหรียญดอลลาร์สหรัฐส่วนถ้าเป็นทองไทยนะครับก็ผมว่ามีโอกาสเห็นประมาณถ้าสูงที่สุดนะมองว่าแถวบริเวณ 26,000 28,000 อย่างเงี้ยผมว่ามีโอกาสเห็นแต่ว่าถามว่ามองว่าจะมีไฮใหม่จากที่ช่วงเก่าไหมว่าไอตอนช่วงที่สหรัฐเกิดวิกฤตซับไพรม์อย่างเงี้ยที่ราคาทองคำขึ้นไป 1,900 เนี่ยผมยังมองว่ามันยังมีโอกาสน้อยมากคือตอนนั้นมันโดนผลกระทบต่อทางสหรัฐโดยตรงอ่ะผมว่ามันมีผลกระทบมากกว่านี้แต่นี่เรายังประเมินไม่ถูกว่าไอโควิด -19 เนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยชะลอตัวแค่ไหน แต่ที่แน่เนี่ยถ้าเกิดมีเรื่องนี้มาเนี่ยทองขึ้นอยู่แล้วแต่คำถามคือขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐดาวเท่าไหร่ด้วยเรื่องที่เศรษฐกิจสหรัฐจะดาวเท่าไหร่เนี่ยเราต้องมาในสกู๊ปหน้าเราพยายามหาข้อมูลครับว่าถ้าโควิด อยู่กับสหรัฐ1เดือน2เดือน3เดือนจะเป็นอย่างไรติดตามสกู๊ปหน้านะครับว่าเราจะรายงานว่าเศรษฐกิจสหรัฐโดนผลกระทบจากโควิดเนี่ยเท่าไหร่อันนี้ทิ้งประเด็นไว้เลยนะครับเราก็พบกันอีกทีในคลิปหน้าเราลาไปก่อนกับ CAF สวัสดีครับ